ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ สามนอย วันที่สองเดือนสิบเอ็ดนะคะทุกท่าน วันที่หนึ่งก็ขออภัยด้วยนะคะที่หลุดไป เก้าสามไม่มาไปออกหวยรัฐบาลหมดเลยค่ะทุกท่าน <laughs> แถมไปยังน่าจะออก อ่า ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูของวันที่สองกันค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ตามวันที่หนึ่งด้วยนะคะ ตอนช่วงต้นเดือน อ่า ปลายปลายเดือนต้นเดือน อ่า เลขเจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะมีหลุดเยอะหน่อยนิดนึงเนาะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ วันที่สองนะคะ เจนิดจะจะให้เป็นเน้นศูนย์และห้า ศูนย์หรือห้านะคะ ตัวกันหลักสามนะคะ แล้วก็วันวันเจ็ดอยู่นะคะ ว่าเจ็ดจะโผล่หรือเปล่า อันนี้ใครใครชอบเจ็ดก็ลองดูได้นะคะเจ็ด แต่ว่าเจนิดคัดแค่ให้สามตัวนี้นะคะสำหรับฮานอยมัดรวมเราเนาะ ก็เน้นศูนย์เป็นหลักค่ะ ศูนย์นี่ก็ยังน่าจะยังอยู่พิเศษค่ะ ส่วนอ่า ปกติน่าจะห้านะคะ น่าจะลงไปที่หลักห้าเนาะ ตัวเจาะเราก็ค่ะหลักศูนย์ก็จะมีนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ อันนี้หลักศูนย์เนาะ อ่า ทีนี้ก็มาดูหลักห้านะคะ ก็จะเป็นห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ อ่า อันนี้คือหลักห้านะคะ เบิ้ลก็ยังจะอยู่ไหมไม่แน่ใจนะคะ เบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็จะไปเบิ้ลปกตินะคะ พิเศษน่าจะไม่เบิ้ลแล้วนะคะทุกท่าน เพราะว่าวันที่หนึ่งมันเป็นเลขหามเนาะ หลังเลขหามของปกติฮานอยปกติมันก็จะ มันก็จะมีหลักเจ็ดมานะคะ หรือเบิ้ลนะคะสำหรับปกตินะคะ ถ้าเป็นเลขหามมา มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ตามที่เจนิดคำนวณแล้วก็ดูสถิติของเลขนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ ก็ตามกันเบาๆก่อนนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านนะคะ ในวันที่หวยหลุดเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า แต่วันที่เราให้แนวทางเนาะ มันก็คือแนวทางเก็บสถิติ ย้อนหลังแล้วก็ได้จากสูตรคำนวณรวมกันค่ะ ก็จะได้ตัวเลขชุดประมาณนี้มาค่ะ คลิปนี้มีประมาณนี้ค่ะ เฮงๆรวยทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ จากทางช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ